มาชม หลวงปู่บุญ นะครับ เป็นหนุมาน หนุมานถวายบังคม แกะจากไม้โพ ซึ่งไม้โพนั้น เป็นไม้โพ ที่ เขาเรียกว่าไม้โพตาย ตายพราย กิ่งชี้ไปทางทิศตะวันออก อันนี้ก็คือ แกะจาก ไม้โพ ลงสี ลงยา ลงทอง สวยงามมาก เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับ มีลงจานอักขระ ลงยาลงสี ด้านล่าง อุดด้วยชันโรง ก็คือ มีการเจาะเข้าไปแล้วก็ใส่แผ่นยันแล้วก็ ใช้ ชันโรงอุด อันนี้เก่าเหมือนกัน ได้มานานแล้ว เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง ลงสีลงยาสวยมาก เป็นศิลปะชั้นครูเลย ในการลงสีลงยานั้นจะมีความสวยงาม แล้วก็มีรอยจานอักขระ ทั้งสองข้างเลย ปัจจุบันหาชมหาดู ได้ยากเหมือนกัน อันนี้มีความบอบบางมาก ยังไม่ได้ไปเลี่ยมนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ก็ปัดทำความสะอาดเอาคราบฝุ่น ผงอะไรออก ให้ดูสวยงาม เขาเรียกว่า หนุมานถวายบังคม สำหรับผมก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ